สบายดีท่านผู้ชมสบายดี มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับช่องสาวลาวบ้านนา มื้อนี้สาวลาวจะพาท่านผู้ชมขับรถเนาะตามเส้นทาง ถนนไกสอนพรหมวิหาร มุ่งหน้าไปยังประตูชัยเข้าไปในเมืองพุ่นเนาะ อันนี้แม่นเส้นทางนครหลวงเวียงจันทน์เด้อท่านผู้ชม เส้นทางถนนเนาะเป็นถนนไกสอนพรหมวิหาร โดยด้านขวามือนี่แม่นหอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติ สามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ และอยู่ด้านขวามือนี่แม่นหอพิพิธภัณฑ์ไกสอนพรหมวิหาร หอพิพิธภัณฑ์ประธานไกสอนพรหมวิหารนั่นเองเนาะ ในเมืองเส้นทางอยู่สปปลาว เส้นทางอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ อันนี้แม่นหอประชุมแห่งชาติ ด้านหน้าก็จะเป็นไฟแดง อาจจะบ่ได้ถ่ายเนาะ กายมาแล้วเนาะ โดยตึกนี้แม่นตึกที่สูงเนาะที่สุดในนครหลวงเวียงจันทน์ ยังบ่ทันได้ก่อสร้างแล้วเทื่อ ตอนนี้แม่นอยู่ในเขตบ้านจอมมณีเนาะ เดี๋ยวจะขับไปเรื่อยๆเนาะ เป็นทางทาง อ่า สื่อทางตรงไปเรื่อยๆเลย บรรยากาศมาให้เบิ่งให้ชม อันนี้แม่นตอนเที่ยงเด้อเนาะ ตอนเที่ยง ด้านขวามือแม่นโรงแรม โรงแรมอ่างคำ ตอนนี้เราก็อยู่ในจุดบ้านโพนพะเนา สาวลาวพาขับรถจักรเนาะ รถจักร รถมอเตอร์ไซค์หั้นแหละเนาะ เข้าไปในเมืองตามเส้นทาง อยู่ลาวก็ขี่รถขับรถเบื้องขวา ด้านหน้าแม่นปั๊มน้ำมันปตท และถัดไปอีกแม่นปั๊มน้ำมันพาด ปั๊มน้ำมันพาด และขับไปอีกด้านหน้าก็จะเป็นไฟแดง ไฟแดงเราจะจอดไฟแดงอยู่นี่ อาจจะบ่ได้ถ่ายเด้อตอนจอดไฟแดง กายมาแล้วเนาะ ขึ้นค่อยพ้นเข่งมาแล้ว มุ่งหน้าจะไปเนาะ ประตูชัยพุ่นแหละ อันนี้แม่นห้อง อ่า หอพิพิธภัณฑ์ตำรวจเนาะ ด้านหน้านี่เนาะ แล้ววงเวียนนี้เราสามารถเลี้ยวซ้ายแม่นเราจะไปฮอดหนองบอน ไปฮอดพระธาตุหลวงเวียงจันทน์ได้ ตอนนี้แม่นเป้าหมายเราจะไปทางซื่อไปชมอนุสาวรีย์ประตูชัยนั่นเองเนาะ ตอนนี้แม่นอยู่บ้านโพนสะอาด บ้านโพนสะอาด ด้านหน้าก็จะมีเบื้องซ้ายจะมีปั๊มน้ำมัน จะมีจอดไฟแดงด้านหน้าเนาะ ตอน ตอนนี้กายไฟแดงมาแล้วเด้อเนาะ บ่ได้ถ่ายเนาะ ขอโทษขออภัยหลายๆ ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้ว แนมเห็นแล้ว แนมเห็นแล้ว ท่านผู้ชมแนมเห็นแล้ว ประตูชัย อนุสาวรีย์ บรรยากาศดี มื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสเนาะ เป็นตอนเที่ยงเด้อนี่เด้อ สาวลาวจะพาท่านผู้ชมขี่รถอ้อมเนาะ จักสอง สองรอบหนึ่งเนาะ ตั้งเป้าไว้ว่าจะขับจักสองรอบ เอาสั้นๆ เส้นทางนครหลวงเวียงจันทน์มาให้เบิ่งให้ชม มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว อันนี้แม่นลานจอดรถจักร รถมอเตอร์ไซค์นั่นเองเนาะ ด้านหน้าหั้นแม่นจอดรถใหญ่ รถยนต์ เป็นกระบะ เป็นรถเก๋ง รถหยังก็จอดอยู่หั้นหมด เออ มาฮอดแล้วเด้อ มาฮอดแล้วเด้อ มาฮอดแล้ว พามาฮอดแล้ว ใน อ่า ในตัวเมืองเวียงจันทน์ ประตูชัยอนุสาวรีย์มาฮอดแล้ว ผู้ใดมาเที่ยวก็อย่าลืมมาเที่ยวหม้องนี้เด้อเนาะ ประตูชัยอนุสาวรีย์ อย่าลืมมาเช็คอิน อันนี้ก็เป็นถนน ถนน อ่า ใหญ่หั้นแหละ ถนนยังอยู่ในถนนไกรสรพรหมวิหารเนาะ จะขี่แอบๆมาด้านซ้าย เพราะว่าจะเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเด้เนาะ เลี้ยวซ้ายจอดไฟแดง รถตุกๆก็มีเนาะ จะเช่าขี่เที่ยวในตัวเมืองเวียงจันทน์ก็ได้ สวยงามบ่ท่านผู้ชม สวยงามบ่ เอาบรรยากาศมาให้เบิ่งคร่าวๆแหละเนาะ แต่ว่ามื้อนี้แม่นพาขับรถมาเนาะ ขับรถจักร รถมอเตอร์ไซค์อาจจะบ่สะดวกเนาะ เด้ อย่าลืมมาเช็คอินได้ ผู้ใดได้มาถ่ายภาพไว้เก็บภาพไว้ ข้อยมาฮอดแล้ว นครหลวงเวียงจันทน์ นครหลวงเวียงจันทน์ ประตูชัย อนุสาวรีย์ เดี๋ยวจะขี่รถไปต่ออีกเด้อ ด้านขวานี่เพิ่นขายเลขเด้นี่ ขายหวยหั้นน่ะ หวยพัฒนาลาว ไปกันเลย ไปกันเลย ไปกันต่อเนาะ ทางม้าลายอันนี้ จะเป็นทางคอนกรีตทางดีเนาะ บ่อนจอดรถด้านนี้เบื้องนี้ จอดรถใหญ่รถยนต์ ด้านหน้าจะเป็นไฟแดง เราจะเลี้ยวไปทางซ้ายมือ อ้อมวงเวียนอ้อมประตูชัย ทางซื่อหั้นแม่นไปฮอด อั่น พระธาตุหลวงเวียงจันทน์เนาะ ทางซื่อไปทางถนนหนองบอนเนาะ ตอนนี้เราก็ขี่มาแล้วเนาะ ขี่อ้อมนี่แหละ เอาจักอีกรอบหนึ่งแล้วก็พอเนาะ ละทางหลายเลน ถนนหลายเลนอยู่ สวยงามบ่ท่านผู้ชม สวยงามบ่ สวยงาม ขวามือแม่นสำนักงานองค์การ บ่อนเฮ็ดเวียกของรัฐบาล อันนี้แหละประตูชัย อนุสาวรีย์ ฮอดแล้ว มานั่งลิ้นก็ได้ มานั่งลิ้น มาถ่ายรูป พักผ่อนหย่อนอารมณ์แถวนี้ พื้นที่กว้าง เปิดประเทศแล้วก็จะมีแขกมาหลายแหละเนาะ แต่ว่าอันนี้มันเป็นช่วงเที่ยงก็เลยคนบ่หลายปานใด ตอนค่ายแลงเด้อคนหลาย ตอนเช้าก็หลายอยู่ แต่ตอนแลงก็หลาย ขับมารอบสองแล้วนี่ <laughs> กลับบ้านละ กลับบ้าน กลับบ้านเนาะ เอาให้เบิ่งให้ชมส่ำนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ ขอบใจทุกการรับชม ขอบใจหลายๆ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ มื้อนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย.